ยายแดงเข้าวัดอีกแล้วค่ะ พี่น้องจ๋าเห็นบ่ค่ะ วัดสวยงามเนาะค่ะ วัดสวยงามค่ะ พี่น้องจ๋า ทางอื่นงามจั่งซี้บ่ค่ะ บ้านยายแดงนี่ว่าสวยงามแล้วค่ะ พี่น้องจ๋าก็เข้ามาทำบุญอีกแล้วค่ะยายแดงเข้าบ่อยเด้อค่ะ เด้อ ยายแดงชอบเข้ามาทำบุญเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะงามอีหลีอีหลอเด้อค่ะพุ่นนะเบิ่งเอาโลดค่ะ พี่น้องจ๋า อันนี้บริเวณในวัดเด้อค่ะ เด้อบริเวณในวัดค่ะข้างในวัดนั่นล่ะค่ะ ก็เดินชมเดินหยังกันมีแต่ความสวยความงามค่ะ พี่น้องจ๋า เบิ่งเอาค่ะ ความสวยงามอลังการมากเลยเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ งามอีหลีอีหลอเลยค่ะ พี่น้องจ๋า มาสาธุเด้อค่ะ เด้อสาธุค่ะ พี่น้องเอ้ยงามโพดงามโพดนะค่ะ พี่น้องจ๋า งามอีหลีเด้อพี่น้อง พี่น้องเคยมาบ่จ้า งามคักงามแน่จ้า